สวัสดีครับน้านะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตหมายตกปลาฝายน้อยบ้านโคกสำราญนะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังงามๆครับ แต่ว่าสิมีโตบ่ ก็มีน้าเพิ่นมาเล่นอยู่สองคนนะครับ แต่ว่าผมเอาแพลงไปเล่นอยู่ทางล่าง ก็รอชมผลงานครับตอนแลง ว่าสิเข้าบ่เข้านะครับ ตอนนี้น้าเพิ่นกำลัง ตกอยู่บ่รู้ว่าสิได้บ่ นี่คือสภาพหมายนะครับ น้ำลดลงไปหลายเติบแล้ว ทุกมื้อสิเล่นอยู่หม้องซาเล้งจอดอยู่ครับ มื้อนี้สิเป็นจั่งใดครับ รอเบิ่งผลงาน แต่ว่าเมื่อคืนนี้เขาว่าเขาได้ 4-5 โลอยู่เด้อครับ จังหวะปลาเข้ากลางคืนครับ มื้อนี้ก็น่าจะลองเบิ่ง มาเทื่อฟลุกได้ครับ ไผสิมาก็ ทักแชทมาได้นะครับ